พี่อาร์ตส่งมาบอกว่าที่เรียกบอสว่ายัง แล้วหนูเรียกน้องทั้งคลิปหนูเรียกน้องค่ะซูมหน้าบอสนิดนึง อี
เก๋ไก่เหรอ
ใช่ปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ บอสหล่อมากใช่แล้วนะคะ บอสน้อยหล่อมาก
เมื่อแฟนคลับให้ถ่ายรูปให้นะ
เอาบักลาน้ำแหน พี่ตากเช็ดกล้องเหอะ
นั่นน่ะดิ
ยังไม่เจอเลยค่ะ เอาละบอสกินขนมแล้วค่ะ ต้องมีน้ำปะ มีน้ำให้บอสปะ
ไปแล้วข้างหน้าไปหมดแล้วเหลือแต่เค้ก
เอาน้ำเปล่าไหม ขับใหม่มาว่าน้องเขาเป็นดาราหรือนักร้องคะหล่อมากน้องเป็นนักร้องเป็นคนไทยโอเคค่ะน้องบอกน้องเป็นคนไทย บอสบอกว่าเป็นคนไทยนะคะ หล่อใช่ไหมคะ หล่อจริงหล่อจริง อันนี้ต้องยกให้นะคะความหล่อ เนี่ยเขาบอกว่าตบไม่มีความเคลื่อนไหวก็เคลื่อนไหวอยู่นะคะ
900คนแล้ว
900 คนแล้วขอสอนแสนใจนะคะขออีก100,000เป็น200,000
แฟนคลับใครส่งเสียงดังๆหน่อยเลย โอ้โห คือต้องบอกว่าวันนี้อย่างที่เรา ได้แจ้งนะครับว่าศิลปินดารามาเยอะมากๆ ตอนนี้ก็ทยอยเดินทางเข้ามาสู่บริเวณงานนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มงานเนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้เจอนะครับกับกิจกรรมมากมายบนเวทีแห่งนี้
ต้อง
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงซึ่งยิ่งใหญ่อลังการมากๆ รวมไปถึงนะครับ พบกับการประกาศรางวัลที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรอคอย
ใช่ค่ะ แล้วก็นะคะวันนี้นะคะเราอาจจะ ขลุกขลักกันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแฟนคลับมากันเยอะมากนะคะ แล้วก็ให้เกียรติมาร่วมงาน
แสดงของเราพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยครับ
ค่ะ
เชิญชมครับ